สำหรับคราวนี้ครับ Accord มาถึง สาม รุ่น นั่งสบายเหมือนเดิมครับ Accord นะครับ Headroom หนึ่งฝ่ามือนะครับ Legroom มหาศาล จอนี่ใหญ่ขึ้นทุกตำแหน่งเลยนะ ไฟหน้ามีระบบเลี้ยวได้ ไฟหน้าพิเศษกว่า แล้วก็จะเป็น Sequential นะอันนี้ Badge RS นะครับ หลังคามี Sunroof ให้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ใหม่เลยนะครับ ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร Direct Injection Atkinson Cycle นะครับ Double Overhead Cam นะครับ สี่ สูบ หก วาล์วเอาครับ วันนี้ Bangkok Auto Salon ครับพาท่านมาพบกับ Accord รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ นี่คือ Generation ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าดีไซน์ภายนอกภายในนะครับ แล้วก็ความน่าสนใจของรถรุ่นนี้เป็นอย่างไรครับ ไปติดตามชมกันครับสำหรับคราวนี้ครับ Accord มาถึง สาม รุ่นนะครับเหมือนกันนะครับ นั่นคือรุ่น E นะครับ รุ่นต่ำสุด แล้วก็ อี แอล คือคันนี้นะครับ แล้วก็รุ่น RS ซึ่งก็มีจุดแตกต่างเหมือนเหมือนเดิมอ่ะ ก็ตามสเต็ปของ ออปชั่นนะฮะอ่ะมาดูรอบคันก่อน ไฟหน้าฮะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ มี Daytime Running Light อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับ รุ่น RS ก็จะมีระบบเลี้ยวตามล้อด้วยนะครับ อันนี้ไม่ไม่มีนี่ไม่มีนะครับ เช่นเดียวกับไอตัวไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวถ้ารุ่น RS รุ่นท็อปจะเป็น sequential นะครับจะเหมือนมีการวิ่งของเส้นนะครับ หน้ากระจังฮะเป็นกริลดำเงานะครับ มาพร้อมกับกล้องรอบคันแล้วนะครับ นี่ สามร้อยหกสิบ องศามีให้แล้วนะฮะ แต่ในรุ่น E เท่านั้น รุ่นเริ่มต้นจะไม่มีให้นะครับ ก็ยังเป็น Honda Lane Watch อยู่ครับ เซ็นเซอร์มีให้นะครับ สีเป็นสีขาวมุกนะครับ สวยงามเวลาโดนแสงโดนแดดนะ ตรงนี้ช่องลมนี่นะครับ ช่องลมจริงนะครับ Air Intake เข้าไปนะครับ แล้วก็จะเป็น Air Curtain ครับ จะมีช่องออกตรงนี้ครับ นี่โฟลว์อากาศนะฮะ ล้อและยางนะครับ เป็นขอบ สิบแปด ครับ เป็น Michelin Primacy E Primacy ด้วยนะฮะ ซึ่งไซส์ก็ สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะฮะ ลายล้อแม็กนะครับ ก็จะเป็นดำเงาตัดสลับ รุ่น อี แอล เนี่ยเป็นดำเงานะครับ ส่วนรุ่น RS รุ่นท็อปจะเป็นดำด้านนะ แต่ลายเหมือนกันนะ ล้อก็จะเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้ออยู่แล้วนะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ กระจกมองข้างมีกล้องให้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ แล้วก็สเกิร์ตก็จะเป็นดำเงาครับ นี่ล้อหลังเท่ากันครับ ไซส์เท่ากัน ไฟหลังนะครับ เป็นเส้น ก็ดูดุดีนะครับ ตัดสลับเป็นดำนะครับ ข้างหลังเขียน อี เอช อี วี ตรงนี้นะฮะ โลโก้มาอยู่ตรงนี้นะครับ เล็กนะครับ แล้วก็แปลกดีนะครับ ตัว ตัวถังตรงนี้ก็จะเป็น ตูดเป็ดเล็กๆนะครับในตัว มีไฟเบรกดวงที่สาม มีครีบฉลามให้นะครับ ท่อไอเสียอยู่ด้านล่างด้านขวาตรงนี้ท่อไอเสีย เปิดท้ายดูครับ ท้ายไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ แต่เป็นสวิตช์เฉยๆนะฮะ ด้านในก็เป็นที่ชุดปะยางนะครับ อันนี้ไม่มียางอะไหล่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีตัวปลด สลักนะครับ พับเบาะหลังได้นะครับ ตัวนี้ มาดูนะครับที่เติมน้ำมันครับ เปิดได้เลยฮะ อี สิบ อี ยี่สิบ นะครับ ขั้นต่ำ เก้าเอ็ด ครับ เบนซินไร้สารตะกั่ว ดูด้านในครับ ประตูนะครับ การขึ้นลง ง่ายครับ กว้างนะครับ นั่งสบายเหมือนเดิมครับ Accord นะครับ Headroom หนึ่งฝ่ามือนะครับ Legroom มหาศาล Armrest นะฮะ ยู เอส บี C สองจุดนะครับ ข้างหลังสอง ข้างหน้าสอง มีแอร์หลังให้นะครับ แยกซ้ายขวา มีที่ใส่ของนะครับ ที่ใส่ของก็ธรรมดานะฮะ นี่ยังทั่วไปอยู่ ไม่ได้มีช่องให้มันใส่มือถืออะไรไม่มีนะครับ ไฟเพดานนะครับ แตะ นะครับ ใช้สัมผัสเอานะครับ ได้ มีที่ แขวนสูตรนะครับ มีที่จับสองข้างนะฮะ ก็ มาตรฐานนะครับ ไม่มีอะไร มาดูแผงประตูด้านหลังครับ ก็ soft touch ตรงนี้นะครับ มีเส้น ambient light นะครับ ตรงนี้ก็เป็น piano black นะฮะ มีที่วาง ขวดน้ำนะครับ มีลำโพง แล้วก็ตัวนี้เป็น ม่านบังแดดได้นะครับ ภายในครับก็กว้างขวางนะฮะ จอนี่ใหญ่ขึ้นทุกตำแหน่งเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Head Up Display นะครับ ชิ่งมันจกใหญ่ขึ้นนะครับ จอที่คนขับใหญ่ขึ้น แล้วก็จอ Infotainment นี่ก็ใหญ่เลยนะครับ
สำหรับปุ่มนี้ครับ เรียกว่าปุ่ม Experience Selection Dial นะครับ ที่สามารถหมุนเพื่อเลือกและบันทึกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆครับ ตั้งแต่เลือกระบบปรับอากาศ ระบบเครื่องเสียง ระบบ Ambient Light ซึ่งก็จะแสดงผลบนหน้าจอสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว และสามารถตั้งค่าผู้ใช้งานได้ถึง แปด ท่านอีกด้วยครับ
ตรงนี้ดีไซน์ภาษาการออกแบบมาจากรุ่น Civic นะครับ ดีไซน์ยุคใหม่ของ Honda เขานะครับ พวงมาลัยก็มี Paddle Shift ให้นะครับ Multifunction นะครับ ตรงนี้เป็น Adaptive Cruise Control นะฮะ นี่เป็นการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นไฟเลี้ยวนะฮะ power อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างมี wireless charge ให้หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี นะครับ ให้อีกสองตำแหน่งนะฮะ เกียร์นะครับ ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติปกตินะครับ มี drive mode ให้ แล้วก็เป็นตัว E นะครับ ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ auto brake hold ให้นะครับ อันนี้วางแก้วนะครับสองแก้ว โอ้อันนี้มีเส้นนะ ambient light ให้นะครับ ที่ใส่ของนะครับ มี สิบสอง โวลต์ซ็อกเก็ตให้นะครับ อันหนึ่งตรงนี้นะกระจกแต่งหน้านะครับ มีที่เก็บแว่นนะ อันนี้ใช้สัมผัสเหมือนกันแปลหนังสือนะครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เก๊ะก็ ไม่ใหญ่นะที่ไม่ใหญ่มาก ธรรมดานะครับ เครื่องเสียงมาให้เป็น Bose เห็นบอก สิบสอง ตัวเลยนะครับ เบาะนั่งสบายครับ เบาะเป็นไฟฟ้า ฟ้าแปดทิศทางนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะ คนนั่งก็ได้นะครับ แต่คนขับนี่มี lumbar support นะครับ ด้านหลังอีกนะครับ แล้วก็มี memory ให้อีกสองคนนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ มาดูเครื่องยนต์กันครับ โอ้ฝากระโปรงนี่เบาครับ เพราะมีโช้คมาให้นะครับ
และนี่ก็คือเครื่องยนต์ Full Hybrid นะครับ e:HEV ซึ่งจะมาในทุกรุ่นย่อยนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร Direct Injection Atkinson Cycle Double Overhead Cam ทำงานร่วมกับมอเตอร์กำลังสูงครับ สอง ตัวในระบบเกียร์ อี ซี วี ที ทำให้ได้แรงบิดถึง สามร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตร และให้ความประหยัดน้ำมันนะครับ เคลมไว้ที่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับยังวิ่งได้ด้วยระบบไฟฟ้าล้วนๆนะครับ โดยกดปุ่ม อี วี Switch นะครับที่คอนโซลกลางนั่นเองครับ
และตรงนี้นะครับเป็นรุ่น E ครับ นี่คือรุ่นเริ่มต้นนะครับ แตกต่างกันเห็นชัดนะครับว่าล้อแม็กฮะก็จะเป็นสีสว่างนะครับ แล้วก็เป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด อุปกรณ์ต่างๆ ก็อย่างที่บอกนะครับ มี Honda Lane Watch นะครับ แต่ไม่มีกล้อง สามร้อยหกสิบ ภายในก็ มีความ หรูหราน้อยลงนะครับ นี่เบาะต่างๆนะครับ แต่อื่นๆก็เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูรุ่น RS ต่อ นี่ นะครับ รุ่น RS อย่างที่บอก ล้อจะเป็น สีดำด้าน นะ เนี่ยล้อเนี่ย สีดำด้าน คือดูดุอ่ะ ดูดุกว่านะครับ แล้วก็ไฟหน้ามีระบบ เลี้ยวได้ ไฟหน้าพิเศษกว่า แล้วก็จะเป็น sequential นะอันนี้ Badge RS นะครับ หลังคามี sunroof ให้นะครับ panoramic นี่มีให้นะครับ ความหรูหราภายในเป็นไง แตกต่าง มันแตกต่างใช่ไหม
แตกต่างครับ
นี่
ได้การเดินด้ายสีแดง
เดินด้ายแดง
มันคือต่างที่ที่เดินเดินด้ายแดงนี่แหละ
เดินด้ายแดง
แค่นั้นเอง
มีเบาะนี่ ตรงนี้ปรับได้เบาะ
อ๋อไอตัวนี้ไม่มี
อี แอลไม่มีอ่า อี แอล ไม่มี
อ่าได้ได้ตัวนี้เพิ่มเข้ามา
ตรงนี้ได้อ่า
โอเค
ก็เป็นความแตกต่างคร่าวๆนะครับ เรามาดูตรงนี้ก็แตกต่างนี่มีสปอยเลอร์ท้ายนะครับดำสวยเหมือนกัน แล้วก็เนี่ย Badge RS eHEV ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการพรีวิวนะครับ Honda Accord ใหม่นะครับ Generation ที่ สิบเอ็ด นะฮะซึ่งสรุปก็คือมี สาม รุ่นนะครับนั่นคือรุ่น E นะครับแล้วก็ eHEV รุ่น อี แอล และรุ่น RS ที่เราเห็นอยู่นี้ครับแต่สีเหมือนกันนะ สีมุกขาวมุกเหมือนกันนะนี่นะครับ ก็ถือว่าสวยงามฮะ ดูหรูหราแล้วก็มีความดุดันนะครับก็อันนี้ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับ Honda Accord ใหม่ Generation ที่ สิบเอ็ด นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนนี้ผมปอแมนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ